สิ่งที่ควรรู้ก่อนผ่อนกับเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดที่มาพร้อมทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ เอ ซี Synchronous Permanent Magnet Motor สอง ตัว สามารถทำระยะทางได้ไกลสูงถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และยังประหยัดน้ำมันได้สูงถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว แถมยังได้ระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive มาให้กันอีกด้วย ซึ่งรายละเอียดรูปร่างหน้าตาสเปคภายนอกภายในและราคาจะเป็นเช่นไรนั้น งั้นพวกเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ เจ้า Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อย โดยรุ่นแรกนั้นจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ PHEV จี ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคานั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น บาท และรุ่นท็อปจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ PHEV จี ที Premium ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคานั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นย่อยที่ว่ามานี้นะครับ ก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันมอเตอร์เหมือนกันทั้งสองรุ่นเลย โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่ สูบ Double Overhead Camshaft MIVEC อี ซี ไอ Multi สี่ บี สิบสอง ขนาด สองจุดสี่ ลิตร สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่ว่าใช้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ เอ ซี Synchronous Permanent Magnet Motor สอง ตัว โดยด้านหน้านะครับจะเป็นมอเตอร์แบบ เอส หกสิบเอ็ด ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ด้านหลังนั้นจะเป็นรหัส วาย หกสิบเอ็ด ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร เมื่อเรานำเครื่องยนต์และมอเตอร์มาทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะได้พละกำลังแรงม้ารวมสูงถึง สามร้อยห้า แรงม้ากันเลยทีเดียว โดยจะจับคู่กับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด สามร้อย โวลต์ ที่มีความจุมาให้มากถึง สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว และทั้งสองรุ่นย่อยนี้นะครับ ก็ยังมาเป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive มาให้กันอีกด้วย
Okay.
ส่วนการชาร์จระบบไฟฟ้านั้น ถ้าเราใช้ไฟบ้านแบบ เอ ซี กระแสสลับที่ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สิบหก แอมป์นั้น จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ส่วนการชาร์จไฟแบบ ดี ซี Fast Charge นั้น ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเพียง สามสิบสอง นาทีเท่านั้นเอง โดยการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ จะสามารถวิ่งได้ด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลสูงถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรกันเลยทีเดียว โอ้โห ขับขี่ได้ไกลพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเหมาะกับคนที่นำไปใช้งานวันหนึ่งไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร ไปกลับที่ทำงานกลับมาถึงบ้านก็ชาร์จไฟ อันนี้นี่แทบไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเดียวเลยนะครับ สุดยอดจริงๆและยังประหยัดน้ำมันได้สูงถึง
Okay.
ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว โดยอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันตัวนี้นะครับ ก็อ้างอิงมาจาก Eco Sticker จากเว็บไซต์ car dot go dot th กันเลยนะครับ
Okay.
ส่วนด้านมิติตัวถังนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร มีความจุถังน้ำมันอยู่ที่ สี่สิบห้า ลิตร ส่วนด้านอุปกรณ์ภายนอกที่น่าสนใจเลยนะครับ นั่นก็มีดังนี้ จะได้ไฟหน้าแบบ projector lens แบบ Twin แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดของไฟหน้านั้นเป็นแบบอัตโนมัติ มีระบบไฟส่องสว่าง Welcome Light ที่ประตูมาให้ มีระบบฉีดน้ำล้างไฟหน้า Headlamp Washer ได้กระจังหน้าสีโครเมียมรมดำ มีราวหลังคาสีเงิน มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างนั้นก็สามารถปรับและพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าเพราะมีไฟเลี้ยวในตัว บานประตูฝาท้ายนั้นเป็นแบบเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ได้เสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin มีระบบไฟนำทางหลังดับเครื่องยนต์ Coming Home Light ด้านภายในนะครับ ก็จะถูกตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยโทนสีดำ วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารนั้นเป็นสีเงิน และลายกราฟิกสีดำ เบาะนั่งรอบคันนั้นก็หุ้มด้วยหนัง ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าทั้งด้านคนขับ และผู้โดยสารนั้นเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง มีระบบปรับด้านหลังแบบไฟฟ้ามาให้ เบาะนั่งด้านหลังแถวที่ สอง นั้นสามารถพับแยกได้อิสระ หกสิบ สี่สิบ มีกุญแจระบบอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์แบบ Push Start หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี ระบบปรับอากาศนั้นก็เป็นแบบอัตโนมัติ แยกอิสระได้ซ้ายขวา มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนัง เพราะมีสวิตช์ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย มีระบบสั่งงานได้ด้วยเสียง มีช่องชาร์จไฟขนาด สิบสอง โวลต์ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง แอมป์มาให้ ได้ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ auto brake hold และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เขาก็ยังมีช่องปลั๊กไฟ เอ ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สอง ตำแหน่งมาให้ โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่รักการออกป่าออกเขาไปตั้งแคมปิ้งแล้วแล้วก็สามารถนำกาน้ำร้อนหรือว่าที่ปิ้งขนมปังเสียบเข้ากับตัวรถเพื่อใช้ไฟ เอ ซี กันได้เลยนะครับอเนกประสงค์จริงๆ ส่วนด้านระบบความบันเทิงนั้นก็จะมาพร้อมกับหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว ที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้ รองรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ มีลำโพงมาให้รอบคันทั้งหมด หก ตำแหน่ง ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบเบรกแบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว มีระบบควบคุมการขับเคลื่อน และระบบการเบรกระหว่างล้อซ้ายและล้อขวา เอ วาย ซี มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวขณะลากจูง มีระบบการเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเราเหยียบคันเร่งแบบรุนแรง มีระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Monitoring มีระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ได้ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศายังไม่พอนะครับ ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหน้าและด้านหลังมาให้กันอีก มีระบบไฟฉุกเฉินเมื่อเราเบรกแบบกระทันหัน อี เอส เอส ได้กุญแจแบบ Immobilizer พร้อมสัญญาณกันขโมย มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอส เอ ดับเบิลยู ซี หรือชื่อเต็มๆเขาก็เรียกกันว่า Super All Wheel Control ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดเลยนั่นก็ได้แก่ Snow Mode เอาไว้ขับขี่ในยามฤดูหนาวที่มีหิมะเยอะๆนะครับ ซึ่งระบบนี้ผมคิดว่ายังไงยังไงประเทศไทยก็คงไม่ได้ใช้อย่างแน่นอน ระบบถัดไปก็จะเป็นระบบแบบ Normal Mode เป็นโหมดแบบใช้ในการขับขี่ทั่วไป Sport Mode เป็นโหมดที่ต้องการอัตราแรงบิดแรงเร่งเพิ่มขึ้นมาจะให้feeling แบบวัยรุ่นขับรถรวดเร็วทันใจ และโหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นโหมด four Wheel Drive Lock ซึ่งจะเป็นโหมดการขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ เอาไว้ลุยทางขรุขระหรือว่าจังหวะที่รถเราติดหล่มเวลาไปออกทริปอะไรนี่ก็สามารถใช้โหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้ก็ยังให้ถุงลมนิรภัยมารอบคันทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยและก็หัวเข่าคนขับ ส่วนด้านสีตัวถังนะครับก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สีนั่นก็ได้แก่ สีเงิน Sterling Silver สีดำ Jet Black Mica และสีขาว White Diamond ซึ่งจากเพื่อนๆ ออกรถเจ้า Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ตัวนี้นะครับ เขาก็มีแพ็กเกจรับประกันแบบ Worry Free มาให้กันจัดหนักจัดเต็มมาหลายรายการเลยทีเดียว โดยจะมี รับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน สิบ ปีหรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าแรงบำรุงรักษานาน ห้า ปี ค่าแรงเช็คระยะนาน ห้า ปี ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปี ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี และที่สำคัญนะครับไหนๆก็เป็นรถ Plug-in Hybrid จะต้องหาปลั๊กเสียบชาร์จไฟที่บ้านแล้ว ทางมิตซูนั้นเขาก็ยังให้เงินสนับสนุนค่าติดตั้ง Home Charger ให้อีกไม่เกิน สองหมื่น บาท เอาไว้ให้เพื่อนๆนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง Home Charger ที่บ้านกันได้อีกเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid โฉมที่ขายในประเทศไทยตัวนี้กันบ้าง เพื่อนๆคิดว่ามันน่าผ่อนหรือไม่น่าผ่อนอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ